ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหาย คอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับ รอบนี้นะครับผมก็อยู่กับการปรับจูนคาบูนะครับให้มันลงตัวเนี่ยแต่วิธีการสังเกตของผมเนี่ยก็คือจะสังเกตโดยการดูที่สีหัวเทียนเอานะครับ ซึ่งรถแต่ละคันนะครับก็จะมีการเซตมีการปรับจูนเนี่ยไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเจ้า NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ RR โฉมตากลมของผมเนี่ยนะครับก็คือรถคันนี้มันมีอาการก็คือติดหนาไม่ว่าจะจูนยังไงปรับนมหนูแบบไหนปรับนมหนูอากาศยังไงนะครับรถมันจะออกอาการหนาเสมอเลย ซึ่งผมก็บอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ช่างเนี่ยผมก็ลองผิดลองถูกนะครับ ปรับนมหนูอากาศนมหนูน้ำมันต่างๆนะครับ เพื่อให้มันเหมาะสมกับรถเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ทุกท่านดูนะครับว่าสีของหัวเทียนเนี่ยก่อนที่ผมจะปรับจูนเนี่ยผมคิดว่ามันมีการแบบหนามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูภาพกันดูครับ จากภาพนะครับท่านผู้ชมก็ลองสังเกตดูเนาะก็คือสีหัวเทียนเนี่ยมันจะออกดำๆนะครับฉ่ำๆเนี่ยผมก็คิดว่าตัวออโตลูปเนี่ยมันอาจจะมากน้ำมันมากไปหน่อยนะครับ อากาศน้อยไปมันสัดส่วนของอัตราของน้ำมันมันยังไม่ลงตัวนะครับ มันจะมีอาการประมาณนี้แหละ ส่วนการขี่นะครับ เวลารอบต้นเนี่ยอาการมันจะเหมือนรถไม่ค่อยมีแรง ส่วนรอบกลางมาดีหน่อยปลายก็พอได้ครับ ยังไม่ถือว่าไหลมากเนาะพอผมได้ดูสีของหัวเทียนแล้วนะครับ ก็คือหัวเทียนเนี่ยมันดำแล้วมันยังฉ่ำเนี่ย ผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะต้องทดสอบใหม่ก็คือในคลิปเนี่ยนะครับ ผมเริ่มทำการทดสอบลองขี่รถในเมืองปรับแต่งแล้วนะครับ ก็คือเพิ่มอากาศหน่อย ให้น้ำมันน้อยลงมานิดนึง แล้วก็เติมออโตลูปเพิ่มไปนะครับ ก็คือให้มันอยู่ใน mark เหนือ mark ของโรงงานขึ้นมานิดนึงครับ จากการทดสอบที่ผมวิ่งใช้ในเมืองนะครับ เพราะว่าในเมืองเนี่ยการจราจรมันแออัดเนาะมันวิ่งอะไรได้ไม่มากนะครับ เต็มที่ก็ให้ยังเก่งก็ไม่เกินร้อยนะครับ ผมก็ลองถอดหัวเทียนออกมาดูแล้ว มันก็ยังฉ่ำนะครับ แต่ก็ดีขึ้นน่ะ ก็อย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ชมแล้วครับว่าเจ้า NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ RR ตากลมของผมเนี่ยคันเนี้ยไม่ว่าเราจะปรับนมหนูปรับอะไรยังไงนะครับ มันจะต้องติดหนาไว้ เพราะผมลองปรับแบบจูนบางแล้วเนาะก็คือน้ำมันบางเนี่ยนะครับ ลูกเกือบติดเลยนะครับ ก็คือรถมันมีอาการเลยแหละเหมือนอาการเหมือนน้ำมันมันลงไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องปรับมาใช้การจูนแบบจูนหนาเนาะรอบต้นก็ขี่ยากหน่อยอะครับ แต่ก็คือข้อเสียของมันเนี่ยการที่เราจูนหนาเนี่ยคือน้ำมันมันจะเปลืองมากเลยนะครับ ถังนึงอะผมได้แค่ เก้าสิบ กิโลเองนะครับ ขี่ในเมืองเนี่ยน้ำมันหนึ่งถังได้ เก้าสิบ กิโลเนี่ยนะครับ ก็ลองคิดดูครับ ผมไม่เรียกว่ากินนะครับ เรียกว่าซดหรือสูบกันเลยทีเดียวครับผม ซึ่งผมคิดว่าอาการเนี้ยนะครับ น่าจะเป็นอาการประจำตัวของคันนี้ของผมแล้วแหละ เพราะว่ารถคันนี้ระบบไฟระบบอะไรทุกอย่างดีหมดนะครับ ข้อเสียข้อเดียวนะคือมันกินน้ำมันมากๆเลย เพราะว่าคนที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยวิ่งได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเลยนะครับ ยิ่งถ้าในเมืองเนี่ยมันจะประหยัดมากเลย แต่ของผมเนี่ยทำไมมันได้ เก้าสิบ โลนะครับ มันห่างกันหลักแบบโอ้โหเกือบ สองร้อย โลนี่มันไม่ใช่แล้วนะครับ ทดสอบการวิ่งในเมืองไปแล้วนะครับ เราก็มาทดสอบวิ่งนอกเมืองเนี่ยผมใช้ความเร็วที่ แปดสิบถึงร้อย นะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะลองวิ่งแช่ดูนะครับ เจ้า NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ ของผมเนี่ยมีอาการเลยก็คือมันออกแบบหัวเทียนมันสีสวยนะครับ แต่มันออกอาการเหมือนมันจะน็อกน็อกอ่ะ อันเนี้ยเป็นความคิดของผมเองนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ย เพราะว่าหัวเทียนเนี่ยสีมันออกแบบเกือบอิฐนะครับ แต่ผมว่าหัวเทียนมันขาวไปหน่อยอ่ะ ในความคิดของผมเนี่ยนะครับ ถ้าให้ผมเดาเนี่ย ไม่น้ำมันก็อากาศเนี่ยนะครับ มันเบาไปหน่อยเนาะ คือสัดส่วนมันยังไม่ลงตัวนะครับ พอวิ่งไปปุ๊บมันมีอาการสะดุดสะดุดสะดุดนะครับ ก็เลยจอด พอจอดรถเสร็จนะครับ ผมก็คิดว่านึกไปนึกมา เอ๊ะหรือออโตลูปมันจะน้อยลงไปหรือเปล่านะครับ ออโตลูปมันลงน้อยเนาะ ผมก็เติมไปสองฝาเลยนะครับ มันก็ขี่ได้ตามปกติแหละ หลังจากการทดสอบในครั้งนี้ผมกลับมาบ้านเนี่ย แล้วเปิดดูสีหัวเทียนนะครับ มันก็ยังถือว่าโอเคครับ วิ่งได้จนจบการทดสอบเลยนะครับก็คือรถไม่มีอาการสะดุดไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่กล้าซัดมากเนาะ เพราะว่าก็กลัวมันลูกมันจะติดนะครับ แต่ก็แอบดีใจว่าเออรถเราอ่ะมันมีอาการดีขึ้นนะครับ มีการปรับแต่งแล้วมันวิ่งดีขึ้นนะครับ ทดสอบการวิ่งในเมืองไปแล้วนะครับ ทดสอบแบบในย่านความเร็วที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่พอมารอบเนี้ยผมลองอัดดูโดยประมาณสักร้อย ร้อยยี่นะครับ หรือบางทีก็มีเป็นบางช่วงร้อยสามนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราดูอาการว่ามันเป็นยังไงเนาะ พอผมวิ่งที่ความเร็วที่ร้อยถึงร้อยยี่ร้อยสามอะไรเงี้ยนะครับ แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมอ่ะได้ผสมถังเนาะใส่ออโตลูปไปสองฝาเนี่ยรถมันก็วิ่งดีขึ้นนะครับ ไม่มีอาการสะดุดไม่มีอะไรเลย แต่ว่าตัวสีหัวเทียนเนี่ยมันก็ยังฉ่ำนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องแก้ไขปรับปรุงไปจนกว่ามันจะแบบเข้าที่เข้าทางนะครับ ใครที่มีความรู้มีการปรับจูนที่ดีนะครับ แนะนำขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับ ผมก็ถอดหัวเทียนมาหลายครั้งนะครับ ผมก็ไม่ได้เอะใจเนาะจนมาดูเอ้า นี่มัน บี พี แปด อี เอส นี่มันหัวเทียนเบอร์แปดแล้ว บี พี นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันมันน่าจะเป็นหัวเทียนของพวกตระกูลพวกโนวาพวกเทน่าพวกอะไรเงี้ยนะครับกำลังไฟมันอาจจะไม่ได้เยอะ ก็คือ NSR เนี่ยมันอาจจะมีอาการด้วยนะครับ น่าจะมีส่วนนี้แหละ ผมก็ไปร้านขายอะไหล่นะครับ แล้วก็ซื้อตัวนี้มาเลยครับ เอ็น จี เค เป็นเบอร์เก้าเนาะเป็นหัวเทียนสำหรับของเจ้า NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยเฉพาะเลยครับ เป็นหัวเทียนตรงรุ่น หรือใครจะไปซื้อหัวเทียนที่แบบเบิกศูนย์นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีตังค์หน่อยก็ซื้อเป็นหัวเทียนเข็มอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าน่าจะดีนะครับ เป็นพวกอิริเดียม พวกไทเทเนียม พวกอะไรเงี้ย ผมคิดว่าอายุการใช้งาน การจ่ายไฟ หรือหัวเทียนที่มันมีหลายๆเขี้ยวนะครับ การจ่ายไฟการ spark ของไฟเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะระเบิดได้รุนแรงกว่านะครับทำให้การจ่ายไฟนะครับออกมาแบบสม่ำเสมอเนี่ยทำให้รถของเรานะครับ มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ปรับไปปรับมาก็ยังไม่ลงตัวนะครับ ผลสุดท้ายผมก็ลองแบบเปลี่ยนคาบูเลยนะครับ ของผมเนี่ยมันเป็น เอ็น เจ็ด เนาะก็คือเปลี่ยนมาเป็น K เหลี่ยมเลยนะครับ แล้วก็คือปรับนมหนูปรับอะไรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เพิ่มออโตลูปให้มากหน่อยนะครับ วิ่งดีขึ้นเลยนะครับ ก็คือรอบเนี้ยผมวิ่งความเร็วที่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า เนี่ยมันวิ่งได้เลย เพราะเราเพิ่มน้ำมันมาแล้วนะครับ การวิ่งอะไรเนี่ยมันดีขึ้นเวลาเราลากรอบลากอะไรนะครับ ไม่มีสะดุดเลยถือว่าสีหัวเทียนเนี่ยมันสวยแบบโอเคเลยนะครับ จากน้ำมันหนึ่งถังนะครับ วิ่งได้แค่ เก้าสิบ กิโลเนี่ยจนตอนนี้นะครับ มันมาเป็นที่น้ำมันหนึ่งถังนะครับ วิ่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเลยนะครับ ขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยอะถือว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ลงตัวดีเป็นที่น่าพอใจ ผมอยากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมกดติดตามช่องขวัญทราเวลแมน รับชมทุกคลิปของผมด้วยนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย